สวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเรา ได้ไป เอาเครื่อง สูบน้ำแบบลอยลอยน้ำนะครับ ลงน้ำไปแล้วคราวนี้ วันนี้เราก็จะมาทำ เขียนแอปนะครับ เขียนแอป เพื่อจะควบคุม ตัวเครื่องสูบน้ำนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะนี่มีสองตัวนะครับ ก็ตัวนี้จะใช้ในการที่จะ render เอช ที เอ็ม แอล page นั่นเองนะครับ นะครับอ่ามาดูเลยนะครับ เราก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรเราเปิดตัวตัวเดิมขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวเดิมที่เราทำไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับปั๊บ preview ดูนี่ตัวเก่าจะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะแก้ตัวนี้นะครับ แก้ตัวนี้เลยนะครับนี่ เราจะแก้ไปจากตัวนี้นะครับ โดยตัวนี้จะเน้นไปสอง สองเรื่องด้วยกันเรื่องของการปิดเปิดเครื่องนะครับ เครื่องสูบน้ำนั้นนะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะเราเปลี่ยนปุ่มนิดนึง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อข้างบนนะครับนี่นะครับ หัวข้อตรงนี้เราเปลี่ยนไปนะครับอยู่ตรงไหน หายากนี่ครับ Smart Device ตรงนี้เป็น อ่า floating นะ floating pump นะครับ นี่โอ้ float ทำไมตัว O หลายตัวนะครับ floating pump นะครับก็หัวข้อก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับเออมันเป็นอันเดิมเป็น diamond นะครับ เป็นเพชรนั่นเองนะ อ่าอันใหม่นี้จะใส่อะไรก็แทรกเลยครับ insert symbol ตรงนี้นะครับ นี่ เอ่ม อะไรที่มีใกล้เคียงกับ ตัวที่มันลอยน้ำได้ก็นี่ก็นี่ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ นะครับ นี่แบบนี้จะดูสะดวกกว่า อันนี้ก็ยังเป็น เดี๋ยวเราค้นเว็บดีกว่าว่า อ่า มันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วผมเคยทำไว้แล้วนะ ลอง รันดา โน้ต โน้ตแพดพัดพัดนี่มาครับ รู้สึกว่าผมจะทำไว้แล้ว เคยทำไว้นะครับ ปั๊บ อยู่ไหน โอ้ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่เป็นไรเราค้นเว็บไปนะครับค้นเว็บ ก็ ถาม ดับเบิลยู สาม ซี แล้วกันครับว่า เว็บ emoji นะครับ เอช ที เอ็ม แอล emoji นี่นะครับ เป็นแบบไหนบ้างนะครับนี่ ชิปก็มีเยอะนะครับ ก็นี่ <laughs> มีมีให้เลือก นะครับ เราก็เลือกเลย สมมตินี่นี่มันรูปบ้านนะครับ รูปบ้านนะ รูปบ้าน รูปสเก็ต นี่รูปเรือใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงนะครับ นี่ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นรูปเหมือนคลื่นหรือนกนะสักอย่างนะครับ นี่ก็เป็นสะพาน อ่า นี่อะไร เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะครับ noodle นะครับ นี่เป็นเค้ก นี่มีแต่ของกินนะครับ เอาแล้วครับ ยังไม่เจอที่ถูกใจ อาจจะต้องกลับไปเอารูปบ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูไปก่อน มีรถมอเตอร์ไซค์ มี รถนะ นี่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  นี่รูปบ้าน นี่ก็เป็นคล้ายๆกับเกาะนะครับ อันนี้จะเป็นพวกสัตว์และนะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่เป็นข้าวเครื่องแต่งตัว อันนี้เป็นด้านสุขภาพและความงาม นะครับ อืม เดี๋ยวหาไปสักพักหนึ่งก่อนครับ ก็ มีรูปกุญแจ มี อันนี้ไม่น่าจะได้นะครับ นี่มีปืนฉีดน้ำนะ อันนี้มี ลูกศรสามทางนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร นะครับ ดูดูไม่ออกครับ เอ๊ะเราค้นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะลองค้นคำใหม่นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล emoji emoji แล้วก็ปั๊ม นี่ <laughs> fuel pump fuel pump นะครับ ลองดูสิ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันมากกว่านะครับ ต้อง water water pump ไหม อ่าลองค้นใหม่ water water pump นะครับอืม droplet อืม เอช ที เอ็ม แอล code รู้สึกจะไม่มีนะครับ water อืม water เฉยๆนะครับ <coughs> นี่ที่เราค้นไปนั่นแหละครับนะครับ ก็มี two นี่ครับ มีประเภทเขาแยกประเภทให้ด้วยตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น object เป็น symbol เป็นตัวนี้นะครับ ใกล้เคียง ก็เป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำนะ เป็นน้ำ ocean นะ หน้า ocean ก็คือตัวนี้นะครับ <coughs> เราไปดูว่าเขาทำยังไงนะครับ เราค้นหาไปนี่นะครับ รูปนี้นะครับ รูปนี้โค้ดนี้นะครับ เราก็จะไปใส่ <coughs> นี่ปั๊บโอ้นี่เลยก๊อปเอานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับปั๊บปั๊บเอาไปใส่โค้ดของเราครับคราวนี้นี่นะ ก็อันเดิมเป็นนี่นะครับ เราก็เพสลงไปเลย นี่นะ <laughs> ก็เป็นคล้ายๆกับคลื่นนะคลื่น floating pump นะครับ pump pump นะได้แล้วครับ คราวนี้เราก็จะแก้นิดนึงนะครับ อันเดิมตรงนี้เป็นไฟสว่างนะครับ อันนี้ก็จะแก้เป็นคำนี้นะครับ อ่าคำนี้เราก็จะบอกว่าอ่า turn นะครับ turn on off นั่นเองนะครับ เปิดปิดนะครับ turn เอาคำว่า man manual turn นะครับ manual turn นะครับ manual turn ด้วยอันอันที่สองนะครับเป็นอ่า two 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 min นะ two min นะครับ อันที่สามนะครับ เป็น five min นะครับ อันที่สี่นี่นะครับ อันที่สี่เป็น <coughs> อันที่สี่เอ่อเป็นเซนเซอร์เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ก็คือเราจะให้เซนเซอร์เป็นตัวเปิดเองนะครับ manual turn ที่ผมเอา manual เฉยๆแล้วกันนะ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ <coughs> อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ เอาคืนเอาคืน เดี๋ยวมันจะกำกวมนะครับ Watering for two min นะครับ ยาวไป two min watering นี่นะ ใช้คำว่า watering ตามท้ายแล้วกันนะครับ นี่ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น watering นะครับ watering นะครับ watering อันนี้ automatic นะครับ sense นะครับ operation นี่เท่เท่คำนี้นะอ่านะครับ ตัว O ตัวเล็กแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรียกว่า จะได้เข้าใจนะครับ อันนี้ manual watering นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม on กับ off นะ เปิดไปเปิดไปแล้วก็อยากปิดแล้วก็มาปิดนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะจับเวลานะครับ จับเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ปุ่มนี้ก็เป็นอ่าเราควรจะเพิ่มอะไรครับเข้าไปนี่นะครับ เราควรจะเพิ่มลมแรงก็บอกตรงนี้นะ เราควรจะเพิ่มอันแรกนะครับ อืม อันที่สองนะครับ เราควรจะเพิ่มอะไรครับ ก็คือ ไอ ดี time to min นี่ครับ time to นะครับ time to ไอ ดี time to นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น read only นะครับ read only ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเอาไว้บอกนะครับ ไว้บอกตัว value สอง นี่อย่างนี้แล้วกันครับ ก็จะเป็นอันที่เป็นเวลานับถอยหลังนะครับ นับถอยหลังว่าสองนาทีใกล้จะหมดไปหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็อีกอย่างก็เราก็พออันนี้ก็เป็นห้า ห้านาทีไว้ถอยหลังนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น อืม อืม มันไม่ดีนะ <laughs> ทุกอันมันมันมันควรจะมีเวลาอันเดียวนะครับ เอาใหม่ นะครับ เออมันควรจะมีเวลาทุกตัว แต่ก็ให้ใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้น อย่ากันนั้นเลย เราใส่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เราใส่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นเวลาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็เวลาเริ่มว่าเหลือเวลาที่เขาดาวนะครับเวลาที่เป็น time lapse นะครับอันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ ก็ให้บวกเข้าไปเรื่อยๆว่า ถ้าเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนี่นะครับ ก็ให้บวกตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปุ่มปุ่มสองปุ่มนี้ก็ให้ตัดเลยนะครับ ให้ตัดเลย ไม่ต้องมาคลิก off เมื่อครบสอง สองนาทีก็ปิดนะครับ อันนี้ครบห้านาทีก็ปิดนะ เอ่อเพิ่มอีก <laughs> เพิ่มอีก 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 อันนี้สองใช่ไหม อันนี้ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ automatic นะผมก๊อปตรงนี้นะครับปาบนะครับ เออพลาดแล้ว อันนี้อะไร <coughs> ก็คือเราจะเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับ ไม่ใช่ห้านาทีนะครับ เป็นแบบอะไรครับ arbitrary ก็คือ predefine นะ ก็เป็น predefine ก็คือบางทีเราไม่ต้องการสองไม่ต้องการห้าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่าเป็น define นี่นะครับนะก็คือให้ใส่ก่อนว่าจะเท่าไหร่นะครับ ว่าจะใช้เวลาลดน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น define time นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องมี off อืมเป็นแบบนี้ นี่ ดีไหมก็คือเปิดอย่างเดียวแล้วก็ปิดอัตโนมัติไปเลยนะครับอ่าทุกตัวมันไม่จำเป็นต้องมี off นะครับอืม ระบบนี้ไม่จำเป็นต้องมีปุ่ม off นะครับ โดยเฉพาะนี่เลย อ่า ตัวสุดท้ายนี้นะครับ ต้องมีปุ่มไหม นี่นะ อืม อ่ะ <laughs> ก็เออตัวสุดท้ายเนื่องจากว่าเป็น automatic นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ปุ่มนะ เนื่องจากมันเป็น automatic เนื่องจาก automatic นี่มันเป็นการดูค่าจากเซ็นเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะให้แสดงสถานะนะครับ เฉยๆตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น status แทนที่จะเป็น on นะครับ status นี่นะ นี่ status นะครับสับสน ว่าตอนนี้เครื่องทำงานอยู่หรือไม่นั่นนะครับ แต่ว่านอกจากนี้แล้วตัวนี้มันก็น่าจะอะไรครับ ก็น่าจะมีค่าการตรวจวัดด้วยนะครับว่าว่าค่าที่ตรวจอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต่อเลย class นะครับ class เอาออกก่อนเป็นเป็นเป็น SCADA นะครับหน้า SCADA เป็น SCADA นะแล้วก็นี่นะครับ SCADA นี่ค่าเป็นค่าของ SCADA นะครับ แล้วเราก็จะทำคลาสตรงนี้นิดนึงข้างบนนะครับ โดยนะครับ ตรงนี้นะครับอันเดิมนะครับเป็น button dot button two นะครับ เป็นคลาสของ button two นะครับ เราก็ text center นะครับ เหมือนเดิมไหมเออไม่น่าไม่น่าจะเหมือนเดิมนะ เอา text center ออก text center เอาออกนะครับ ไม่ให้เป็น center แล้วก็ ตัวนี้ <coughs> มุมนะครับ ก็เอาเหลี่ยมขึ้นมานะ เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็วิดนะครับ เอาสักสามร้อยอ่าสามร้อยพิกเซลนะครับ อู้ยาวไปยาวไปยาวไปสองร้อยอืมกำลังดีครับสองร้อยกำลังดีนะครับ นี่ก็จะให้แสดงตรงนี้นะครับ ก็ จะให้แสดงค่า SCADA ตรงนี้นะครับว่ามีค่าอะไรบ้างเป็นเท่าไหร่นะครับ สองร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้นไป <coughs> แล้วก็สีเขียวไม่เอานะครับก็ขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นสีส้มแล้วกันครับ black color นี่ครับ background color นะ ตรงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เป็น สีสีนี้ได้ไหม นะครับเอาสีนี้โอเคนะครับนี่ได้แล้ว นี่นะ จะได้เปลี่ยนนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นค่า read only นั่นเองนะครับ read only read only ก็จะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นะ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ read only ไปครับแล้วก็รู้สึกว่าจะ เส้นขอบจะเป็นสีเขียวอยู่ก็เป็นสีเดียวกันนะครับ ครอบตรงนี้มาใส่ตรงนี้ อืมได้แล้วครับ ตัวนี้จะแสดงอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ธาตุอาหารที่ตรงนี้นะครับว่า เหมาะสมแค่ไหนนะครับ ที่จะ เปิดเครื่องหรือไม่เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวจะเก็บไปด้วยนะครับ แล้วก็ font weight นะครับเอาไม่ไม่ไม่หนานะครับเอาตัวปกติเลยนี่นะครับ ได้แล้วนี่ ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างหน้านี้นะครับเราก็จะใส่ อะไรไปนิดนึงนะครับว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ read only เหมือนกันปั๊บ แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ class type ไอ ดี นะครับอืม ไม่โอเคมันยาวไป <coughs> ก็เป็น elapsed time นะครับ แล้วก็เป็น current อ่ะก็ current time ตรงนี้นะครับ เป็น current time แล้วก็ elapsed time นะครับ นี่เป็นเวลาณปัจจุบันแล้วก็เวลาทำการเมื่อเปิดนะครับ เมื่อเปิดส่วนตัวนี้นะครับทุกตัวนะครับก็จะใช้ใช้ elapsed ตัวเดียวกันนะครับว่าใช้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็จะทำงานแบบไหนนะครับ แล้วก็เส้นสีตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวตืดอยู่ไหนเอ่ย solid blue นะครับ เป็น green อ่า green แล้วนะครับ ก็ให้มันออกโทนเขียวตัวนี้ก็เขียวขี้ม้านะครับ เขียวเหมือนกันนะครับ เขียวเหมือนกันนะครับ ก็ดูดูอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ก็จะตรงประมาณนี้นะครับ ได้แล้วครับ ก็เป็น เอช ที เอ็ม แอล ตัวที่จะ ไปใช้ในแอปของเรานะครับ เราจะใช้ เอช ที เอ็ม แอล เป็น template นะครับ เพื่อที่จะมี compatibility กับทุก device นะครับ คราวนี้ผมก็คงต้องก๊อปแล้วอ่าแต่ก่อนจะก๊อปยังมีต่อนะครับ นี่เนื่องจากว่าชื่อตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ชื่อเขาก็ยังไม่โอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนิดนึงเป็น man นะครับ ก็จะเอาสามตัวนะครับ อันที่สองเป็น two two m อืม mn นะ ทู mn นะครับ ก็สองมิลสองนาทีนะครับ อ่า five mn เอาตัวเลขตามหลังแล้วกันครับ จะได้บางทีอาจจะมีปัญหานะครับ เอ็ม เอ็น ไฟว์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่า define def นะครับ def ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น automatic นี่นะครับ automatic auto นะ automatic นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น SCADA นะครับ สเก นะครับ ชื่อนะครับ ชื่อเอ่อ <coughs> ไม่ใช่ชื่อตัวค่า value ตรงนี้นะครับ ก็จะเอานี้มาใส่นะครับ ตรงนี้ค่า ตรงนี้นะครับ name ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ อันแรกนะครับ เป็น man man ชื่อ name man นะครับ อันที่สองชื่อ เอ็ม เอ็น ทู นะครับ อันที่สาม เอ็ม เอ็น ไฟว์ อันที่สี่ก็เป็น define อันที่ห้าก็เป็น ก็เป็น all นะครับ auto แล้วก็ scale นะครับ <coughs> คือเนื่องจากว่าตรงนี้ถ้า disable กับ enable นะครับ ก็จะต่างกัน ให้ผมลองใส่ตัวนี้นะครับ เป็น disable ต้องดีไหม นี่นะครับ ถ้าเราใส่ disable เนี่ย <coughs> ก็จะทำให้ปุ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ <coughs> ให้เรารู้ว่า กดไม่ได้ disable นะครับ ปุ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวจริงๆก็น่าจะเป็นสีเทาเนาะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปุ่มนิดนึง ให้เป็นสีเทานะครับ นี่ background เป็น gray ได้ไหม gray มีไหมสีนี้ เออ นี่นะครับ background ส่วน color ก็เป็น white นี่นะครับ <coughs> ในกรณีที่ disable นะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็น read only ทั้งคู่นะครับ ตัวของ SCADA เป็น read only ทั้งคู่ แล้วก็ถ้าตัวนี้บางทีก็อาจจะเป็น value เนี่ยครับ อ่า ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น disable สมมุตินะครับ disable อย่างนี้นะครับ disable นี่นะครับ ก็จะออกสีนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ disable ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ นั่นเองนี่คือ เอช ที เอ็ม แอล template ที่จะไปทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เอาสั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ค่อยๆทำไปครับ เพื่อจะตรงนี้เป็นการควบคุมปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ ปั๊มลอยน้ำปั๊มน้ำเช่น ระบบ ระบบสูบน้ำแบบลอยนะ นะครับ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ